สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะพบกับช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ เราอยู่กันที่ บ้านใหม่ชัยนรงค์นะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งบ้านจะมีสองหลังด้วยกันนะคะ พร้อมที่ดินเปล่า สาม ไร่ สาม งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านใหม่ชัยนรงค์นะคะ ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ได้ครับผม
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ
จุดนี้นะครับเราอยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งแปลงที่ดินนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์อย่างนี้เลยนะครับคอนกรีตนะครับ
ใช่ค่ะ คอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ
สวยงามเลยนะครับอย่างดีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราวิ่งมาจากถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับผมก็คือด่านขุนทดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมาจากเส้น สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิสีคิ้ว แล้วก็มาต่อด้วยเส้น สองหนึ่งหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร ก็จะถึงหมู่บ้านใหม่ชัยนรงค์นะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้เราสอบถามคุณป้าฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งเขา อ่า อยู่ในชุมชนนี้อยู่แล้ว คุณป้าแจ้งว่าจริงๆเราจะเข้ามาจากป้ายบ้านใหม่ชัยนรงค์ก็ได้จะเป็นถนนคอนกรีตตลอดเส้นทาง
แบบนี้เลยนะครับผม
ใช่ แล้วก็จะมีหินคลุกนิดเดียวนะคะ ตรงฟาร์มแค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่วันนี้นะครับเราพามาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับอาจจะเป็นลูกรังนิดนึงนะครับแต่ว่า
นะคะ ใช่ค่ะ
พามาดูเส้นทางคร่าวๆนะครับเพื่อที่ให้ลูก่ค้านะครับได้เห็นคร่าวๆ
ใช ใช่ค่ะ
โดยรอบนะครับผม
อ่า ก็คือจะได้ เอ่อ ลูกค้าจะได้เห็นหลายๆเส้นทางนะคะ ว่าเส้นทางนี้ถนนเป็นยังไงนะคะ อีกเส้นทางหนึ่งถนนเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับก็อยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินนะครับซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่หนึ่งบ่อใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ อันนี้มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อนะคะ
ได้
แล้วก็ฝั่งด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นแนวต้นไผ่แบบนี้เลย
แนวต้นไผ่นะครับเดี๋ยวเราลงไปถ่ายบ่อน้ำให้ดูทุกท่านได้เห็นสักนิดนึงนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโหร่มรื่นมากเลยครับน้องแหม่ม
ใช่อากาศดีมากนะคะเย็นสบาย
อากาศดีมากๆ
แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ เอ่อ เป็นมะม่วงนะคะ ล้อมรอบบ่อ มีกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวด้วย
อืมมีมะพร้าวด้วยนะครับ
นะคะมีต้นไผ่
แล้วก็เป็นต้นไผ่นะครับผมโอ้สวยงามมากเลย
ใช่ มีกอไผ่ขนาดใหญ่ อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
บ้านดีกว่า
หน้าแปลงที่ดินเพิ่มเติมนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวเราพาไปชมบ้านกันดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เราเริ่มจากบ่อน้ำก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้แบบอยู่ถนนสาธารณะนะคะ ที่ติดกับแปลงที่ดินแปลงนี้ ซึ่งแบบจะบอกว่า อ่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พร้อมบ้านสองหลังเนี่ยค่ะ ความกว้างนะคะ คือแปลงที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ
อื
ใช่ กว้างมากๆเลย
มกว้างมากๆเลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาชมบ้านกันดีกว่านะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะปลูกต้นกล้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เลี้ยงน้องวัวโอ้โห
โอ้โห
หญ้าเขียวมากเลยเนาะขนาดเป็นหน้าแล้งนะคะเนี่ยหญ้าเขียวมากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็น เป็นเอ่อวิถีธรรมชาตินะครับตอน่นี้เรามาพร้อมกับ
ใช น้องมะพร้าวและน้องโจโจ้ค่ะ
น้องมะพร้าวนะครับน้องโจโจ้นะครับ
เขามาต้อนรับเขาอยู่บ้านตรงนี้แหละนะคะทุกคน
ใช่ค่ะก็คือเจ้าของพื้นที่นะครับผม
ใช่ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
<laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
คือเขาจะเฝ้าเราตลอดนะคะ คือเรามาเป็นแบบว่าเป็นแขกแล้วเขาก็มาเฝ้านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นกล้วยที่ปลูกต้นกล้วยไว้แนวรอบบ่อนะคะ
<laughs>
มีมะม่วง
ได้ครับ
โอ้โห มะม่วงก็หลายต้นเลยนะคะพี่นัท
นี่ครับแสดงว่าดินดีมากๆเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ ดินดีมากๆเลย มีบ่อน้ำแต่บ่อน้ำตอนนี้น้ำอาจจะแห้งนิดนึงเนาะ
แห้งนิดนึงนะครับ
แห้งนิดนึง
แล้วก็ที่พี่นัทสังเกตเห็นก็คือ
คือ
ต้นตะขบ <laughs> สมัยเด็กๆนะครับผม
นี่เหรอคะพี่นัทพี่นัทรู้จักเหรอคะ
รู้ค่ะพี่เคยไปทานต้นตะขบอยู่นะครับหวานหวานใช่ครับผม
เนี่ยนะคะต้นตะขบเหรอคะโอ้แล้วก็จะมีต้นสะเดานะคะ แล้วเขาก็จะปลูกเป็นต้นอ้อยเอาไว้ด้วยตรงนั้นนะคะ รู้สึกว่าจะมีสองบ่อด้วยกัน เขาติดกันเลย
ใช่ครับติดกันเลยนะครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่นัทพาลูกค้านะคะ มาชมบ่อใกล้ๆนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อที่สอง แต่บ่อที่สองจะมีขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่ก็ลึกพอสมควร
อืม ลึกพอสมควรนะครับ
ลึกพอสมควรนะคะ อันนี้เป็นบ่อ เล็กนะคะ แล้วก็บ่อใหญ่ก็คืออยู่ติดกันเลยนะคะอ่าแล้วก็มีต้นไผ่ล้อมรอบ
ใช่ครับ
อุ้ยบรรยากาศดีมากๆเย็นสบาย
เย็นมากเลยครับตอนนี้รู้สึกเย็นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะอากาศดี
ใครที่ชอบนะครับบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับ
บ้านสวนใช่แล้ว
ก็แนะนำแปลงนี้เลยครับกว้างติดถนนสาธารณประโยชน์อย่างนี้เลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในเขตชุมชนนะครับมีน้ำมีไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
พร้อมเลยนะครับพร้อมอยู่เลยนะครับ
อ่าแหม่มคาดว่านะคะ อันนี้แหม่มคาดว่านะคะ คือลูกค้านะคะที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอาจจะขุดบ่อตรงนี้นะคะ แล้วก็มาถมตรงนี้นะคะ
อืมน่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเป็นสูงขึ้นไปนะครับผม
ก็คือเป็นส่วนที่สูง ใช่ค่ะเนี่ย
ก็ดินจากบ่อไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละครับผม
ใช่ นั่นหมายความว่าสามารถสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังนะคะตรงนี้ก็สร้างบ้านได้ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ตรงนี้คือเราจะทำเป็นบ้านอีกหลังก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นสวนก็ได้นะคะ เดี๋ยวแมมพามาชมข้างหลังนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
พอพี่นัทรู้ไหมว่าแมมเห็นอะไรแล้วแมมอยากจะมาดู
เห็น อะไรครับผม
พี่นัทไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่า ว่าวว่าวจุฬา
อ๋อว่าวจุฬานะครับผม
ใช่นะเขาเล่นว่าวจุฬาตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะเรามาแนวด้านหลังก่อนนะคะ เรามาแนวด้านหลังก็จะพบกับบรรยากาศที่เย็นสบายนะคะ ตรงนี้เย็นสบายแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกอไผ่ต้นใหญ่มากๆเลย นั่นหมายความว่าแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ
อืม
จะมีต้นไม้ที่เป็นกอไผ่เยอะนะคะ แล้วก็ปลูกมะม่วงเพิ่มเติมนะคะ มีส่วนของต้นกล้วยด้วยนะคะ แล้วเราก็มารอบอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในสิ่งเอ่อสิ่งปลูกสร้างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมะม่วงนะคะ แล้วก็ต้นต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร แต่ว่าต้นใหญ่มากๆเลยเหมือนกันอ่ะเราก็มาแนวรั้วนะคะ ประมาณนี้ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่เจ้าของไม่ได้ทำอะไรนะคะแต่ถมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
พร้อมปลูกบ้านได้อีกหนึ่งหลัง นะคะ อันนี้อาจจะปลูกก็ได้นะคะ เพราะว่ามีเสาเตรียมพร้อมไว้แล้วอ่าน้องโจโจ้ก็เข้ามาทักทายอีกแล้วนะคะ
<laughs>
ประมาณนี้
น้องโจโจ้ของเรานะครับผม
โจโจ้ตามติด
เป็นต้อนรับมากเลยนะครับผม
ใช่เขาน่ารักนะคะเขาอยู่บ้านหลังนี้แล้วโอ้ย
มีต้นมะ มีต้นมะละกอตรงนี้ด้วยนะครับผม
แล้วโจโจ้มาสลัดนะ โจโจ้ไปเล่นน้ำมา อ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นมะละกอนะคะ เป็นมะละกอ อีกสองต้นสามต้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจพี่น้ำเหมือนต้นว่า
เหมือนต้นว่ามากเลยนะครับผม
ใช่ไหมคะต้นว่าใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็